สบายดีทุกคนตอนนี้ประดิษฐ์อยู่ที่ตลาดเ้าเมืองสัญญาบดีแข่งสัญญาบดีเนาะจะเป็นตลาดใหญ่ประจําแข่งเลยแต่ว่าตอนเช้านี้จะเป็นตลาดสดต,ต,ตลาดสาดและตลาดทั่วไปพระเจ้าขายเครื่องอย่างเขาเจ้าก็มาป่วดแต่เช้าเสียเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไปเลาะซื้อิซอนซื้อป่าซื้อพักซื้อหมากไม้คือเขาจะเกรียมขึ้นไปเมืองหมหรือว่าขึ้นดอยเนาะไปที เมืองไส่สถานเราจะไปอยู่พุนน่าจะหลายมืออยู่ก็เลยจะซื้ออาหารกันกินกันไปอยู่พุนนั่นรู้สึกว่าอาหารอาหารนี้ที่เราหาหากินยากแลยอันนี้คือบรรยากาศอยู่ที่ตลาดเ้าเนาะคนร้ายลายเดียวจะยางลเลาะเบิ่ง้าม,มียงมางไปตัดซื้อได้โอ้มักแต่ห้คน มาแต่งหลายมา่หลายตอนนี้ทรง้มอไม้ก็หลายหลายม,มายัไม้แบบบ้านๆเรา <c oughs> <c oughs> เี๋ยวมีอย่างนอกมีตาซื้อนี่ก็เป็นตลาดคนหลายเลยขายเครื่องก็หลาดขึ้นเลาะก็หลายได้ก่อนเช้าเนี่ยอื้ม <ś c oughs> อันนี้ขายนาอะไรนี่เออตัวนี้มนนี้แพงเลยอล่าลดสิบเลยมนนี้แพงเมือม่อวานเมื่อวานเราแพงนะวนหนึ่งหกสิบมันย่เนาะมไดก็้นทุกมือเอออันนี้ดเดอกอตัวน,นี้ อันนี้เป็นมัดมัดเท่าไร 5, อะไรแพงอยู่ได้เนาะแพงอยู่ได้แตีว่าคันคเอ,อมามัดิดีกว่ามัดนันคือเยอะนอนคิดนึงลี่อไคิดละไรเจ็ดพันเลยน่อันนี้น่าจะมีอาน้อันนี้ก็แม่นของเจ้าวะาม,ามัดเท่าไรอันนี้นนสองพันเา้พันได้หนึ่งซื้พันมันมันมีอ nhé này bộ này được bộ này nên tên sạco ban hâu này sạco con anh tiền này tôi đi thành phố đây không? Chả, mua hàng thành phố. ở để

นีคสแกเจ๋เปัญหาก็เปิดละ่ะตอนนี้เีามเ็นสี ใบมอยนโน่ก<ส> no ็ขายยังเฮ็ดตรงเยื่เลยทางเฮ็ดนะจันท์คะเสื้อผีเห็ดชอดดีใจนะเงินมาใจั là ba nó, thanh niên, gái, thanh niên, gái xoay đây, con gái này, con, đấy, cái

อันนี้ขายอะไรเนี่ยโลหะทหารมันคือกันปะอันนี้กับอันนี้อันนี้มาเดียงประกศาศแนวเดียวกันปะแปลว่าอันนี้ตีนมีแปลว่าอันนี้บบแมนบัแม,นแมนันวะอันนี้กัน

อันนี้หมูลาดป่ะเดี๋ยวโบมีซีนมันแล้วนะเนาะได้ยังไงออกมาแต่ <c oughs> น,นี้จะเป็นแถวทางในนะทางในโฮมอันนี้แล้วใครกินซุปแล้วก็ใครมากินแห้องอะไรเอ็นดูอ่ะ อันนี้พักอันน like. ั้นพักพักอะไรอย่างเงี้ยอ๋อนึกว่าเป็นพักอันนี้อย่างเเอาเอนะพักมีเยีนตัวมันขมมันโบแมนเนาะอันนี้โบขมนะอ๋อพักมีเยียนแล้วขม อันนี้เอาไปเห็นอะไรกินอันนี้เอาไปยัไปยับกระไดดูอ๋อนึกว่าแบบเอาไปคั่วไปยางเลยนะได้ป่ไว้ก,ไกินผักบเอ็นดาน,น,น,นัน่นเลยว่ามีขายได้ก่ะผักบีเอยนมีแม่บันไดเา็นแม่บัไดเก็บมาอ๋อ เอโลแล้วเะนะโลเดียวของเมืองแค่ไเปียา้เม่นแล้วเล่น่าลยเด้ย่าได้หลายแค่โลนี่งสิบพนใช่ได้หลายแล้วเฮ้ยเข้บใจใชุ่บองผ่้เด้๋ย้มงลูกให้กัน Mm hmm ทานก็มีนะทุกคนโอ้เม้อนี้สไลด์จะมีแต่ผักนะผักหลายมื้อนี้บ่ค่อยมีของปลาของหยังบ่ค่อยมีได้มื้อนี้บุค่อยเห็นอันนี้ขายเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบเกัน ชิดหนึ่งห้าพันโลเท่าไหร่

แห่งหายใด้วยวามใจสเดียวบนี้ยบริบิดหาดกันเลโลเท่าไหรอันนี้อันนี้โลสองหามันจะโต

คนหลายเลยแต่มิอนียนของขายส่วนหลายจะมีผักนะเป็นปลาเป็นอย่างก็มีหลายที่พอาเห็นเจ้าขายซี่ไข่ 我脖子疼。 น้อยสาวห้าหาน่อยสิบหา้าสาวพันดีวห้าสิบห้าสาวพันอ๋อชุกระบ้าน,นี่พันยอดพันนั่นยังไม่แมันเดียวกันนะ เือมักนห้องเราก็นห้องเดือกมากยูตลานี้มีค่ะเจ้าขายซีนเดียวซีนยูห่างเลยขจะม้วนกรีอ่าเ๋อวน่องพันไม่เื่อน้ำพันเดอดเด็อเอ้ยล้วก็เอาแล้ว จเสียเอ,อย่างอีกอันนี้เป็นปลาอย่างกะอนีรปลาป้าอันนี้กปะปลาป๊าเอาเอาคอทง<ะ>ได้ปะปลาป๊า ปลาป้านี่เป็นปลาปากเลี้ยงวะปลาป้าเป็นข้อ๋อปลานี่มันมันมันวะมันเสร็เหรอเป็นเท่าไหร่กะเป็นสีสส่สิบสี่สิบใส่นึ่เอาังเลี้ยงอ่ะนี่นี่ใช่ นี่คือเครื่องที่เัดซื้อมาให้หลายเติบ